ต้อนรับเข้าสู่ Home Buyer Hot Deal ค่ะ วันนี้พาคุณมาดูบ้านแฝดที่บอกเลยนะว่าฟังก์ชันการอยู่อาศัยเนี่ยได้ความสะดวกสบายเหมือนอยู่บ้านเดี่ยว แต่คุณจ่ายในราคาที่ถูกกว่าประหยัดกว่า แล้วก็วันนี้คุ้มค่ามากๆด้วย เพราะว่าที่ปัญฐิญาแพรกษาค่ะ เขามีบ้านแฝดซีรีส์ใหม่นะ มาพร้อมกับแคมเปญ Super Hot Deal โอ้โห ส่วนลดเงินสดเนี่ยเตรียมไว้ให้คุณเป็นแสนค่ะ ไหนจะของแถมอีกหลายรายการเลยที่จะช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายในการซื้อบ้านได้อีกเยอะ เนี่ยที่พูดมาทั้งหมด ได้พร้อมบ้านแฝดหลังนี้ค่ะ โอ้โห สไตล์โมเดิร์นเข้ากับยุคสมัยนะ แล้วคุณดูสิงานออกแบบของเขา ระเบียงกันตกด้านหน้าเนี่ยเป็นกระจก temper นะคะ ให้ของดีของแพงเลยทีเดียวแหละ แล้วก็บ้านแฝดของที่นี่ที่ดินประมาณ สามสิบห้า ตารางวาค่ะ คุณดูการออกแบบผนังบ้านเนี่ยไม่ได้ใช้ร่วมกับบ้านข้างๆนะ แล้วก็งานโครงสร้างของที่นี่ต้องบอกว่าเป็น original ค่ะ นั่นก็คือก่ออิฐทั้งหลังเลยนะ เป็นอิฐมอญแดง โอ้โห แข็งแรงแล้วก็ทนทาน รวมถึงข้างบนด้วย คุณอาจจะไม่เห็น แต่ว่าเขามีฉนวนกันความร้อนให้นะ เป็น พี อี หนา หนึ่ง นิ้ว ช่วยลดความร้อนจากแสงแดดที่จะเข้ามาในตัวบ้าน ข้างในบ้านเนี่ยก็จะเย็นสบายมากขึ้น บริเวณโรงรถค่ะ จอดได้สองคัน แล้วก็ข้างล่างเนี่ยก่อสร้างบนโครงสร้างที่เป็นคานคอดิน เพราะฉะนั้นปัญหาการทรุดตัวก็จะน้อยลง โอ้โห คิดละเอียดจริงๆ รวมถึงใต้ดินค่ะ ใต้พื้นบ้านเนี่ยวางระบบท่อกำจัดปลวกเอาไว้ให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ คิดละเอียดจริงๆ อีกอย่างหนึ่งอ่ะ บอกเลยเนี่ย กรอบวงกบประตูหน้าต่างค่ะ เป็นอลูมิเนียมอบขาวนะคะ แต่ว่าพิเศษก็คือวิธีก่อสร้างของเขาเนี่ยปกติเนี่ยมันจะเป็นกลวงๆโปร่งๆ แต่อันเนี้ยเขาหล่อคอนกรีตเข้าไปด้วย เพราะฉะนั้นกรอบวงกบทุกบานเนี่ยแข็งแรงแล้วก็ป้องกันปัญหาน้ำรั่วซึมได้ดีด้วย มีขอบปูนเพิ่มเข้ามาอีก โอ้โห เนี่ยอยู่สบายในระยะยาวอย่างแน่นอน ทีนี้เข้าไปดูภายในบ้านค่ะว่าฟังก์ชันการใช้สอยเนี่ยเทียบเท่าบ้านเดี่ยวจริงหรือเปล่า เชิญค่ะ ว้าว อู้ น่าอยู่นะคะ นี่คือบรรยากาศภายในบ้านแฝดซีรีส์ใหม่ของปัญฐิญาแพรกษาค่ะ หลังนี้นะ ชื่อว่าแบบ วี เซเว่น อ่ะ วี เจ็ด นั่นเองค่ะ พื้นที่ใช้สอยรวมเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ตารางเมตรนะ เห็นไหม พื้นที่เยอะจุใจ ฟังก์ชันคือ สาม ห้องนอนกับ สาม ห้องน้ำ เหมือนบ้านเดี่ยว แล้วก็อยู่สบายยิ่งขึ้นด้วย เพราะคุณดูสิ Floor to ceiling เนี่ยสามเมตรนะ ทั้งชั้นล่างแล้วก็ชั้นบนด้วย แล้วคุณดูการออกแบบ เขาทำไฟหลืบให้แบบนี้หมดเลยนะ มองแล้วมันได้แสงที่สบายตาจริงๆ แล้วก็ layout ของชั้นล่างนะคะ จะเห็นว่าเป็นพื้นที่เปิดโล่งนะสำหรับเป็น common area ไง เนี่ยตรงส่วนหน้าเนี่ยจะเป็นพื้นที่สำหรับทำ living แล้วก็ใช้รับรองแขกไปในตัวได้ แล้วก็ด้านในค่ะ ตรงหน้าโถงบันไดเนี่ยชอบมาก เพราะว่ามีประตูที่เชื่อมกับ terrace ด้านข้าง เนี่ย ทำเป็นมุมนั่งเล่นแบบ semi outdoor ได้เลยนะ ด้านนี้เป็นด้านทิศใต้ลมเข้าพอดีเลยทีเดียวล่ะอ่ะ อ่ะมาต่อด้านในสุดค่ะ นี่ไง เป็นห้องทานอาหารค่ะ พื้นที่ dining ตรงนี้ สี่ ที่นั่ง หก ที่นั่งก็วางได้นะคะ เราจะสังเกตว่าตรงนี้เนี่ยเตรียมพื้นที่ไว้ให้คุณทำ pantry ไง ระบบประปาสุขาภิบาล น้ำดีน้ำทิ้ง ไฟฟ้าอะไรต่างๆ เตรียมไว้ให้หมด แล้วก็บรรยากาศดีด้วย นี่ ประตูนี้ก็เชื่อมกับ terrace ได้อีกทางหนึ่ง โอ้โห เปิดได้กว้างมาก ลมนี้ flow เลยจริงๆ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากทำครัวไทยนะคะ อเนกประสงค์ข้างหลังค่ะ ยังมีพื้นที่ว่างด้านหลังให้เพิ่มเติมได้อีกเหมือนกัน โอเคเลยนะ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำชั้นล่าง โอ้โห บันไดนี้สวยนะ เป็นไม้เนื้อแข็งทั้งหมดเลย ทั้งตัวลูกตั้งลูกนอน แล้วก็ราวกันตกตรงนี้ งามค่ะ โอ้โห นี่มีพื้นที่โถงกลางใหญ่นะ เนี่ยตรงเนี้ยคุณสามารถวาง daybed ได้นะ จะนั่งเล่นนอนเล่นก็ได้สบายใจ แล้วห้องนอนก็จะแบ่งปีกไปซ้ายขวา ด้านนี้ก็คือห้องนอนที่สองและสามค่ะ นี่ค่ะ Master Bedroom กว้างไหมกว้างสิ เพราะว่าได้พื้นที่เต็มหน้าบ้านเลย เพราะฉะนั้นเฟอร์นิเจอร์ในห้องนอนต่างๆ คุณจัดได้ชุดใหญ่ลงตัวอย่างแน่นอน มีระเบียงส่วนตัว จากที่เราเห็นข้างล่างเห็นไหมคะ นี่คือมีราวกันตกนะ แต่เป็นกระจก temper ที่ใสมาก ได้ความโมเดิร์นจริงๆ แล้วก็ส่วนทางด้านนี้ พื้นที่ตรงนี้เตรียมไว้สำหรับให้คุณ built-in ตู้เสื้อผ้าใหญ่ๆ ค่ะ เป็นลักษณะของ walk-in closet ที่ลงตัวเลยนะ เพราะว่าฝั่งนี้ก็คือห้องน้ำส่วนตัว ก็ต้องบอกว่าเป็นบ้านแฝดซีรีส์ใหม่ที่ออกแบบได้สวยงาม แล้วก็ฟังก์ชันใช้สอยเนี่ยลงตัวจริงๆค่ะสำหรับ Pantiya แพรกษา อยากเห็นของจริงใช่ไหมคะ มาที่โครงการได้เลยเดินทางไม่ยากด้วย เพราะตัวโครงการเนี่ยอยู่ติดถนนใหญ่แพรกษาเลยนะ ตอนนี้ปรับปรุงขยับขยายเป็น หก เลนเสร็จเรียบร้อย เดินทางสะดวกมาก แล้วแถมปากทางของถนนแพรกษา ก็เป็นที่ตั้งของสถานี บี ที เอส แพรกษาพอดีพอดีคุณเอ๋ย แล้วด้านข้างของสถานีก็คือโรบินสันสมุทรปราการ บิ๊กซีสมุทรปราการ โอ้โห อยู่ตรงนี้สบายทุกอย่างจริงๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือที่นี่นะคะ Pantiya แพรกษาเนี่ยเขาเปิดขายมาระยะเวลาหนึ่งแล้ว ที่ดินทั้งโครงการทั้งหมู่บ้านเนี่ยถมทิ้งไว้เป็น สิบ ปีแล้วค่ะคุณ แล้วก็รวมถึงมาตรฐานงานก่อสร้างต่างๆด้วยที่ยังไม่ได้พูดถึง อาทิเช่น คุณเห็นสายไฟไหม ไม่เห็นเลยเพราะว่าเขาร้อยท่อฝังในผนังทั้งหมด สวยงาม แล้วก็รวมถึงมีถังเก็บน้ำใต้ดินนะคะ หนึ่งพัน ลิตร ติดตั้งไว้ให้ในบ้านทุกหลัง แล้วก็ความปลอดภัยอย่างหนึ่งสำคัญมากก็คือมีระบบตัดไฟอัตโนมัติด้วย ไฟรั่วไฟดูดไฟเกิน ตัดปุ๊บ ชีวิตปลอดภัยอย่างแน่นอน และนอกจากบ้านแฝด วี เซเว่น วี เจ็ด หลังใหญ่หลังนี้ที่เราเห็นกันนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ตารางเมตร เขาก็ยังมีอีกแบบหนึ่งด้วย เรียกว่า วี เก้า ค่ะ ขนาดกระทัดรัดลงไปนิดนึง หนึ่งร้อยสามสิบห้า ตารางเมตร แต่ว่าเขามีจุดเด่นนะ ก็คือคุณจะได้พื้นที่สำหรับจัดสวนปลูกต้นไม้มากขึ้น แล้วก็ภายในบ้านเนี่ย คุณจะได้โถงกลางชั้นล่างเป็น Common Area ที่ครอบครัวสามารถใช้เวลาร่วมกันได้อย่างเต็มที่จริงๆ เอาละค่ะ โอ้โห ทุกสิ่งทุกอย่างดีงาม อยากรู้ราคาได้เลยค่ะ ทั้งสองแบบเลยนะ ทั้งแบบ วี เจ็ด แล้วก็ วี เก้า เริ่มต้นเท่ากันเลย สามล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาท อันนี้ราคาปกตินะ อย่าลืมเขามี super hot deal ค่ะ มีส่วนลดเงินสดเตรียมไว้ให้เป็นแสน แล้วก็ของฟรีต่างๆ ของแถมต่างๆ ที่จะแถมให้เพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายในการซื้อบ้านของคุณอีกหลายรายการเลยทีเดียวแหละ ต้องเข้ามาติดต่อที่โครงการค่ะ รับรองว่าคุณมาเห็นบ้านจริงนะ คุณจะชอบเลย ติดแอร์ให้ทั้งหลังอะบอกเลย อันนี้โปรโมชั่นเด็ดมากๆ ยังไงอย่าลืมแวะเข้ามานะคะ ที่นี่ Pantiya แพรกษา ขอบคุณมากๆที่ติดตาม สวัสดีค่ะ